สวัสดีครับ
ครั้งนี้ผมทำแหวนปี่เซี๊ยะออกมาคอลเลคชันหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีเป็น 3 แบบไม่เหมือนกันนะครับ ปี่เซี๊ยะนี่เป็นเขาถือว่าเป็นลูกของมังกรนะครับเป็นสัตว์สวรรค์หลักๆก็คือเขามีความหมายการให้โชคด้านการเงิน ด้านการค้า ส่วนมากคนที่เขาใช้ปี่เซี๊ยะเป็นเครื่องรางก็จะหมายถึงเครื่องรางด้านการเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดีไซน์แต่ละชิ้นเนี่ยผมใส่อะไรเข้าไปบ้างในแต่ละชิ้นนะครับ แหวนปี่เซี๊ยะตัวนี้นะครับ เป็นอีกดีไซน์หนึ่งดีไซน์แรกนะครับ ผมทำมา 3 ชิ้น ไหมทองหยุดขึ้นที่หลังเขาเป็นแผ่นเป็นแผงเลยไหมครับเห็นไหมครับ ตัวแกะได้สมบูรณ์มากๆ ไหมทองเวลาโดนไฟเส้นทองขึ้นสวยงามครับ ตัวหนาแล้วก็ด้านข้างฉลุลวดลายร้อยล้านพันตำลึงทองของเรา วงนี้เป็นดีไซน์ชิ้นแรกนะครับมีข้างหนึ่งแล้วก็ที่กระเป๋าผมก็จะใส่เกลียวเอาไว้นะครับ ใส่น้ำเตยคู่เป็นดีไซน์แบบย้อนยุคครับไหมสวยมากครับ วงนี้เป็นวงที่2ครับ ก้านแหวนจะต่างกันนะครับ วงเมื่อสักครู่ก้านแหวนจะมีหยัก แต่วงนี้ก้านแหวนจะเป็นก้านคู่ตรงขึ้นไปหากระเป๋าพลอยนะครับ แล้วก็ตัวเขาก็จะเป็นสีเข้มกว่านะครับฉลุลายร้อยล้านพันตำลึงทองของเรานำโชคเจ้าของร้อยล้าน ปี่เซี๊ยะนะครับสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมครับ เส้นไหมเขาจะเป็นสีทองสุกเงางาม นี่เป็นปี่เซี๊ยะตัวที่2นะครับ เราทำขึ้นมาชุดนี้คือ 3 ตัวด้วยกันครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก้านแหวนจะเป็นก้านเป็นปลอกมีด ตัวนี้จะมีความอ้วนกว่าอีก2ตัวแรกนิดหนึ่งนะครับ เส้นจะเป็นเส้นไหมสีทอง สุกเงางามเป็นแผงเห็นไหมครับ แกะสลักเป็นตัวปี่เซี๊ยะสวยงาม มีเฮมาไทต์แล้วก็ด้านก้านแหวนเนี่ยผมฉลุลายเป็นพันตำลึงทั้งสองข้าง แล้วก็รวมที่กระเป๋าด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือกระเป๋าขอบเกลียวนะครับ ซึ่งทำให้ดูงานดูมีความคลาสสิกนะครับ นี่แหละครับปี่เซี๊ยะชุดนี้มีอยู่ 3 วง 3 แบบเลยนะครับ ไม่ซ้ำกันครับขอบคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ